สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะลูกๆชั้นป .1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะก็มาเจอกับคุณนกนะคะตอนนี้เด็กๆทำอะไรอยู่คะพร้อมหรือยังนะคะพร้อมเรียนหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเอาเล่มสมรรถนะขึ้นมานะคะจะเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะสมรรถนะอ่านคิดเขียนนะคะของเรานะคะ สมรรถนะอ่านคิดเขียนนะคะได้หนังสือแล้วเปิดไปหน้าที่ 32 ค่ะก็จะเจอหน้านี้เลย จะเป็นหน้าเดียวกันที่คุณนกขึ้นโชว์บนในวิดีโอนะคะหน้าที่ 32 นะคะมาดูในหน้าที่ 32 เขาให้ทำอะไรนะคะ หน้า 32อ่านคำสั่งซิคำสั่งเขาให้ทำอะไรเอ่ยลองดูหน้าตาแบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะว่าจะได้ทำอะไรนะคะอันนี้จะเป็นการเขียนคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำจำได้ไหมคะที่ครูนกให้ทบทวนครั้งก่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะคะควบหรือกล้ำกันอยู่นะคะโดยตัวที่2เป็นตัวอะไรได้บ้างคะรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนใช่ไหมคะก็คือจะควบกันอยู่หรือกล้ำกันอยู่ในคำเดียวนะคะแต่จะอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวโดยตัวที่2จะต้องเป็นรอเรือลอลิงหรือวอแหวนนะคะนี่ก็คือ3ตัวนะคะจะเป็นตัวที่ควบพยัญชนะของเรานะคะรอเรือลอลิงและก็วอแหวนใช่ไหมคะลักษณะคำควบกล้ำเป็นพยัญชนะต้น2ตัวควบหรือกล้ำกันอยู่ในคำเดียวกันในสระเดียวกันนะคะครั้งก่อนนะคะที่คุณนกให้ทบทวนนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ให้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะเขียนคำนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาดูนะคะในแบบฝึกหัดของเราเห็นไหมคะอยู่ในหน้าจอของเรานะคะเขาบอกว่าให้เขียนคำควบกล้ำนะคะหรือคำที่มีอักษรนำนะคะเอาอนำยอหอนำหน้าจำได้ไหมคะอักษรนำอนำยอหอนำหน้าอนำยอมีอยู่4คำก็คือยายูยางยากใช่ไหมคะคำว่าอยากคำว่าอยู่คำว่าอย่างและก็คำว่าอยากจะมีอนำยออนำยอมีอยู่4คำอนำยอหอนำหน้านะคะอักษรนำอนำยอหอนำหน้าหอหีบนำหน้าคำหอนออาหนาวหอนออาหนูไอหอนออาหนาไม่โทหน้าหอนออูหนูหอมออูหมูนะคะพวกนี้นะคะหอนำหน้า อักษรนำคำควบกล้ำอักษรนำเราเรียนมาหมดแล้วเนาะตั้งแต่เทอมที่1นะคะ เทอมที่2เราจะขึ้นคำพวกคำนะคะเป็นคำทีนี้มาดูในเล่มสมรรถนะของเรานะคะเขาจะมีพยัญชนะมาให้นะคะกอไก่รอเรือกอไก่ลอลิงนะคะแล้วก็มีรูปภาพนักเรียนดูช่องแรกนะคะดูช่องแรกรูปแรกนะคะตรงนี้นะคะให้ดูรูปภาพดูคำของเขานะคะดูพยัญชนะต้นที่เขากำหนดให้นะคะมาเป็นคำนะคะรูปแรกนะคะคือรูปอะไรคะอันนี้คือรูปกรงใช่ไหมคะกรงนกใช่ไหมคะกรงนกกรงนกสะกดยังไงเอ่ยกรงนกกรอหรือกลอกรออกงอกรงหรือว่ากรออกงอกงกรงหรือกรงนะคะกรงรอเรือหรือว่ากงรอลิงคะกรงนะคะกรงนะคะใช้รอเรือนะคะกรงกรอกรงนะคะกรงคำที่หนึ่งของเราได้แล้วนะคะกรงรูปที่สองค่ะรูปที่สองรูปอะไรคะจอบไม่ใช่จอบรูปอะไรเอ่ยรูปอะไรคะมีขอรอกับขอวอมีพยัญชนะต้นมาใบ้ให้ขอรอและก็ขอวอนะคะอันนี้คือรูปขวานขวานสะกดยังไงคะขวานขอรอหรือขอวอคะขวานขอวออานอขวานขอเขาบอกว่าให้เราวงกลมด้วยนะคะเอาวงกลมด้วยขอขวานขอวออานอขวานแบบนี้นะคะคำที่สองของเรานะคะได้แล้วรูปต่อไปรูปอะไรคะเหมือนกับคุณนกที่กำลังทำเลยถือไม้อะไรเอ่ยใส่แว่นน่าจะเป็นคุณหมอใช่หมอไหมคะไม่ใช่นะคะมีคำใบ้ให้มีพยัญชนะใบ้ให้แล้วคอวอและก็คอรอนะคะคิดว่าเป็นอะไรคะรูปผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรคะเป็นครูนะคะคอรออูครูนะคะ คอรออูครูนะคะ วงกลมไว้ด้วยนะคะ รูปต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย ปลามิโม่เหรอคะ หรือปลาอะไรเอ่ย คงไม่ใช่ปลาหมอนะคะ แบบนั้นเรียกว่า ปลานะคะคำว่าปลานะคะ ปลาปลาปอรอหรือว่าปอลอนะคะ ปลาหรือว่าปลานะคะ ปลาหรือว่าปลา แล้วคำว่าปลาเราจะใช้ลอลิงนะคะ ปลา ปลานะคะ รูปต่อไปค่ะ รูปต่อไป รูปอะไรเอ่ย รูปกระดิ่ง รูปลูกหวีดเขาเรียกอะไรเนาะ มีพยัญชนะต้นใบให้ตอรอและก็คอรอ เป็นอะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย คืออะไรอะคะ รูปนี้คืออะไรเอ่ย คืออะไร ตอรอกับคอรอ เป็นรูปอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรอะคะลูก เหมือนโทรโข่งยังไงประกาศไมค์ยังไง แต่พยัญชนะต้นไม่ใช่อย่างนั้นนะคะตอรอกับคอรอ คืออะไรเอ่ยอะได้หรือยังคะอะใครได้แล้วบอกคุณนกหน่อยค่ะ คืออะไร คืออะไรคะลูก คือแตรนะคะ เรียกว่าแตรนะคะตอรอนะคะตอรอแอ แตรนะคะ ใช้ตอรอตัวนี้นะคะ แตร ตอรอแอ แตร เห็นไหมคะ เวลาเป็นคำควบ เวลาอ่านออกเสียงเขาจะอ่านออกเสียงตอรอไปพร้อมกันนะคะ ตรอรอแอ แตรนะคะ แตรจะไม่ใช่ตอแอรอแตนอะไรทั้งสิ้นนะคะ จะอ่านว่าแตรนนะคะเอแตรนะคะ จะอ่านว่าแตร รูปต่อไป รูปด้านล่างอุ้ยง่ายๆ รูปนี้คือรูป แหวนอะแหวนสะกดยังไง หอวอแอนอ แหวน ใครขึ้นต้นด้วยหอวอ จะหอหีบมาก่อนได้ไหมคะสระแอใช่ไหมคะสระแอต้องอยู่ด้านหน้าพยัญชนะนะคะ คุณนกเคยสังเกตเห็นหลายคนนะคะ เวลาสะกดคำแล้วก็เวลาเขียนเขียนเขียนตามที่เราสะกดบางคำนะคะ แต่เราอย่าลืมนะคะว่าสระบางตัวนะคะเขาจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะนะคะ ก็คือรูปแบบการสะกดคำเราจะสะกดพยัญชนะต้นก่อน ตามด้วยสระแล้วก็ตามด้วย วรรณยุกต์หรือว่าตัวสะกดนะคะ แต่พยัญชนะต้นจะต้องมาก่อน นักเรียนก็เลยต้องเขียนพยัญชนะต้นก่อนใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมนะคะ สระบางตัวเหมือนเนี่ยสระแอใช่ไหมคะ เวลาเราสะกดเราจะสะกดตอรอแอแต่ตอรอจะต้องมาก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเขียนเราจะต้องเขียนสระแอมาก่อนแบบนี้เข้าใจไหมคะสระบางตัวเขาจะอยู่หน้าพยัญชนะนะคะ โอเคเนาะรูปแหวนหอวอแอนอแหวนขึ้นต้นด้วยสระแอนะคะสระแอ แหวนนะคะหอวอแอนอแหวนนะคะเขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ แหวนรูปต่อไปค่ะอุ้ยผู้ชายเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายนะคะ มีพยัญชนะใบ้ให้หอหีบรอเรือและก็หอหีบลอลิง คิดว่าคำนี้จะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย หล่อไหมคะ หอรอ หล่อไหมคะเขาหล่อไหมลูก หล่อไหมคะถ้าจะใช้คำว่าหล่อก็ได้เราก็สามารถเติมวรรณยุกต์เอกนะคะ หรือว่าไม้เอกของเรานะคะอันนี้ดูสัญลักษณ์เด่นชัดก็คือ ฟันของเขาเป็นยังไงคะ ฟันหลอสาเหตุมาจากอะไร ฟันหลอเกิดจากอะไรคะเกิดจากฟันผุหรือว่ามีแมงกินฟันนะคะ ฟันผุมีหินปูนนะคะ เกิดจากการกินลูกอมของหวาน แล้วไม่บ้วนปากนะคะ หรือว่าเศษอาหารค้างอยู่ในปาก แล้วมันก็จะเกิดแบคทีเรียอยู่ในช่องปากของเรา และมันก็จะกัดเซาะในฟันของเราทำให้ฟันของเราผุฟันผุพออย่างนั้นหลังจากนั้นก็ฟันเราก็จะเสียหาย หลังจากนั้นก็เกิดเป็นฟันหลอนะคะฟันแมงฟันโยกไปแล้วก็หลุดออกนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทานอาหารเสร็จจะต้องแปรงฟัน ตื่นเช้ามาก็ต้องแปรงฟัน ก่อนนอนก็ต้องแปรงฟันนะคะอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะการแปรงฟันแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งใช่ไหมคะตอนเช้าตื่นนอนแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนใช่ไหมคะเพราะว่าระหว่างวันเราไม่รู้เราไปกินอะไรมาบ้างนะคะกินขนมกินของหวานกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยจั๊บกินนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วเศษอาหารมันก็จะอยู่ในช่องฟันของเรานะคะแล้วมันก็จะเกิดการสะสมอยู่ในช่องปากนะคะ ถ้าเราไม่บ้วนปากหรือไม่แปรงฟัน เห็นไหมที่โรงเรียนเราทำไมถึงให้แปรงฟันตอนกลางวันเพราะเราทานอาหารกลางวันเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะได้ไม่ต้องหมักหมมเชื้อแบคทีเรียในช่องปากของเรานะคะ อยู่บ้านเด็กๆก็ต้องแปรงฟันนะคะ แปรงฟัน ตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ตอนเย็นทานอาหารเสร็จอาบน้ำตอนเย็นก่อนนอน แปรงฟันอีกรอบหนึ่งเพื่อสุขภาพฟันที่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่า หลอใช่ไหมคะ หลอหรือหล่อก็ได้อ่ะหลออ่ะใช้หอรอรอเรือหรือว่าลอลิงคะ เอาเป็นว่าฟันหลอนะคะ หลอใช้ลอลิงนะคะ หอลออหลอนะคะ หรือใครจะเติมไม้เอกตรงนี้ก็จะเป็นหลอรูปหล่อ แต่คุณนกจะเอาหลอดีกว่านะคะ เอาเป็นคำว่าหลอนะคะรูปต่อไป รูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย มีพยัญชนะต้นใบให้คือ หอหีบกับมอม้าแล้วก็หอหีบกับนอหนูอันนี้นักเรียนเห็นไหมคะ หอหีบ หอนำหน้า ก็คืออักษรนำใช่ไหมคะ อนำยอหอนำหน้าหอหีบนำหน้าก็คืออักษรนำนะคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย รูปกระโปรงใช่ไหมคะ เอ๊ะกระโปรงแต่คำใบ้ไม่ใช่ เปลี่ยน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 รูปอะไรคะ รูปอะไร อันนี้เรียกว่ารูปหมอนนะคะ หมอน สะกดยังไงคะหมอน หอมออนอ หมอนนะคะ หมอน หมอน หอมออนอ หมอนนะคะ หมอน โอเครูปต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ รูปผู้หญิงนะคะเลยอีกหนึ่งรูปผู้หญิงผู้หญิงค่ะหญิงนะคะคำว่าหญิงนะคะ ใช้หอยอยอผู้หญิงนะคะ หรือว่ายอยักษ์คะผู้หญิงเรานี่แหละ ผู้หญิงเหมือนคุณนกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ หญิงเนี่ยหอ ยอ ยอยักษ์หรือว่ายอผู้หญิงคะก็บอกอยู่แล้วว่ายอผู้หญิงก็เป็นหญิงใช่ไหมคะหญิงนะคะหอยอหอยออีงอหญิง โอเครูปสุดท้ายค่ะน่ารักเชียวยิ้มแป้นเลยนะคะ รูปสุดท้ายก็คือพี่อะไรคะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ย รูปหนอนนะคะหนอนสะกดหนอนยังไงเอ่ยหนอน หอนออนอ หนอนหอนออนอหนอนนะคะ ใช้หอนอนะคะ หอนออ นอหนอน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 คำนะคะ แถบข้างบนนะคะ แถบข้างบนนักเรียนดูนะคะ มีพยัญชนะต้นที่เขากำหนดให้ 2 ตัวนะคะ สังเกตตัวที่ 2 ใช่ไหมคะ รอเรือ ลอลิงนะคะ วอแหวนนะคะ ตัวที่ 2 แถบข้างบนจะเรียกว่าคำควบกล้ำนะคะ คำควบกล้ำก็คือมีตัวควบตัวที่ 2 ก็คือ รอเรือ ลอลิง หรือก็ไม่รอเรือ ลอลิง ก็คือวอแหวนนะคะ จะมีอยู่ 3 ตัวที่เป็นพยัญชนะต้นในคำควบกล้ำนะคะ ส่วนแถวข้างล่างนะคะ แถวข้างล่าง สังเกตดูหน้าคำทุกคำจะขึ้นต้นด้วยหอหีบนะคะ หอหีบอันนี้จะเป็นคำอักษรนำนะคะ อนำ ย หอนำหน้า จำได้ไหมคะที่ให้ท่อง อนำ ย หอนำหน้า อนำ ย มีอยู่สี่คำ ยา ยู ยาง อยากนะคะ หอนำหน้านี่คืออักษรนำ โอเคนะคะ ทีนี้มาอ่านคำไปพร้อมกันนะคะ คำแรก กรง ขวาน ครู ปลา แตร แหวน หลอ หมอน หญิง หนอน โอเค อีกรอบนึงค่ะ กรง ขวาน ครู ปลา แตร แหวน หลอ หมอน หญิง หนอน โอเค เยี่ยมมาก อันนี้ก็ 10 คำนะคะ ก็เป็น 10 คำนะคะ นักเรียนสามารถอ่าน 10 คำนี้ แล้วก็อัดวิดีโอนะคะ เป็นแต้มหนูน้อยรักการอ่านได้ แล้วก็สามารถส่งงานในรายวิชาภาษาไทยได้นะคะ อันนี้เอาเป็นคำพื้นฐานได้นะคะ อ่าน 10 คำนี้นะคะ แล้วก็อัดวิดีโอส่งเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอันนี้ก็อยากให้ทำทุกคน อยากให้อ่านเข้ามาทุกคนนะคะ ครูนกจะได้ดูว่าใครอ่านเร็วอ่านคล่องขนาดไหนนะคะ แต่สำหรับภาระงานวันนี้ก็จะมีให้เติมคำอักษรนำทบทวน อักษรนำและคำควบกล้ำนะคะ ในเล่มไหนคะ เล่มสมรรถนะนะคะ ที่เราทำอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงก็สามารถเอาเป็นคำพื้นฐานอ่านอัดวิดีโอเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนทำมานะคะ แต่ก็ไม่ได้บังคับนะคะ อันนี้ก็คืออยากเป็นการรักการอ่าน หนูน้อยรักการอ่านนะคะ อ่านคำพื้นฐานวันละ 10 คำนะคะ ก็จะสะสมแต้มความดีให้นะคะ สำหรับใครที่ทำงานในวันนี้นะคะ ก็จะมีแต้มความดีให้นะคะ เดี๋ยวใบแต้มครูนกเริ่มตัดแล้วนะคะ จะได้ลงแต้มความดีให้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ครูนกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เติมคำเสร็จแล้วอย่าลืมอ่านคำนะคะ คนละสองรอบนะคะ เติมเสร็จแล้วกรงขวานครูปาแตเหมือนที่คุณนุกพาอ่านเมื่อกี้สองรอบนะคะ อ่านคนละสองรอบให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ห้ามขี้โกงนะคะ จะต้องอ่านทุกคนอ่านคนละสองรอบนะคะคำนี้ก็มี 10 คำ ใครที่มีเวลานะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่อัดวิดีโอให้หนูหน่อยค่ะ หนูจะส่งเป็นหนูน้อยรักการอ่าน ส่งคำพื้นฐานอ่าน 10 คำ คำที่อยู่บนกระดานนี้นะคะ อยู่ในเล่มแบบฝึกหัดของเรานะคะ ก็ส่งเข้ามา โอเคไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้คุณนกก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันนะคะ ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ